อร่อยเปล่าครับว่ากาแฟ
อร่อยค่ะ
อร่อยมาก
อร่อยค่ะ อร่อยมาก
ร้านขนมปังนางฟ้านะครับร้านกาแฟนมสดร้านขนมปังนางฟ้า
ค่ะ ค่ะ
อร่อยหรือเปล่าป้า
อร่อยค่ะ
อร่อย อร่อยจริงๆนะป้านะ
อร่อยจริงๆนะดูดแล้ว ชิมแล้ว แน่นอน
ครับขอบคุณมากนะป้าครับสวัสดีครับ
โอเค ค่ะค่ะ
สวัสดียามเช้านะครับ ที่ตลาดปฐมมงคลนะครับ วันนี้ป้าก็มาซื้อกาแฟอีกนะครับวันก่อนก็ซื้อไปอร่อยป้าอร่อยเปล่าครับ
อร่อยอร่อยมากๆ
อร่อยมากๆ
อยู่บ้านโป่งนะ มากินนครปฐม
โอ้อยู่ถึงบ้านโป่งนะครับ วิ่งมากินกาแฟ ขนมปังนางฟ้านะครับ ที่นครปฐมนะครับ นี่นะครับร้านขนมปังนาง
อร่อยค่ะ อร่อยค่ะ ฉายเลย
นะครับ ท่านใดอยากลองก็เชิญได้นะครับ แต่ป้ารับรองว่าอร่อยไหมครับ
อร่อยค่ะ อร่อยรับรอง
โอเค
ถูกใจ ถูกใจ
ถูกใจ <laughs> ครับ ป้า
อยู่บ้านโป่งค่ะ
อยู่บ้านโป่งนะมาซื้อกาแฟที่ตลาดปฐมมงคลนี้
นครปฐมใช่
โอ้อุตส่าห์มาซื้อขอบคุณมากๆเลย
จ้า โอเคขายดีไหม ขายดีไหม เออ สู้ๆนะ
ครับผม
นะ
ครับขอบคุณมากนะป้าสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดียามเช้านะครับ ที่ตลาดปฐมมงคลนะครับ วันนี้ป้าก็มาซื้อกาแฟอีกนะครับวันก่อนก็ซื้อไปอร่อยป้าอร่อยเปล่าครับ
อร่อยอร่อยมากๆ
อร่อยมากๆ
อยู่บ้านโป่งนะ มากินนครปฐม
โอ้อยู่ถึงบ้านโป่งนะครับ วิ่งมากินกาแฟ ขนมปังนางฟ้านะครับ ที่นครปฐมนะครับ นี่นะครับร้านขนมปังนาง
อร่อยค่ะ อร่อยค่ะ ฉายเลย
นะครับ ท่านใดอยากลองก็เชิญได้นะครับ แต่ป้ารับรองว่าอร่อยไหมครับ
อร่อยค่ะ อร่อยรับรอง
โอเค
ถูกใจ ถูกใจ
ถูกใจ <laughs> ครับ ป้า
อยู่บ้านโป่งค่ะ
อยู่บ้านโป่งนะมาซื้อกาแฟที่ตลาดปฐมมงคลนี้โอ้อุตส่าห์มาซื้อขอบคุณมากๆเลย
นครปฐม ใช่ จ้า โอเคขายดีไหม ขายดีไหม เออ สู้ๆนะ
ครับผมครับขอบคุณมากนะป้าสวัสดีครับ
นะ สวัสดีค่ะ